อ่ะน้องๆค่ะวันนี้กับ GMM POCKY Idol เป็นไงคะบรรยากาศมันคิดถึงบรรยากาศเก่าๆไหมเออ
ฮะ อ่าไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเอา
นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ
กับ
เออ
เลยน้องๆ
กับงาน
บรรยากาศ
ประกวดไง
นี้ไง
เก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ว่าจะยังไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศใหม่ๆสำหรับพวกเรามากกว่า เพราะพวกเราก็เพิ่งเดบิวต์เนอะอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ แล้วยิ่งโชว์เปิดด้วยวันนี้
ใช่
อ่ะพี่ปอนสำหรับโปรเจกต์นี้มันเป็นไงบ้าง GMMTV POCKY IDOL
ครับผมคือจริงๆแล้วสำหรับโปรเจกต์นี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกเหมือนย้อนวันวานไปเมื่ออ่าสี่ถึงห้าปีก่อนที่ผมได้เริ่มประกวดเข้า GMMTV ครับผมใช่ก็พอเขาได้จัด GMMTV POCKY IDOL ขึ้นมาก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากจะเห็นน้องๆหน้าใหม่หลายๆคนได้แบบว่ามาลองประสบการณ์ใหม่ๆ
เมื่อกี้พี่อู๋บอกว่ามาจากต่างจังหวัดเลยเราตอนตอนที่เราเข้าวงการ
ครับผม ใช่ครับ
เออมันมีความยากท้าทายยังไงพี่อู๋
มันมันก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นนิดนึงครับผมเพราะว่าเราด้วยด้วยความที่โอกาสเราน้อยด้วยเราก็ต้องมีความพยายามที่จะฝึกฝึกฝนตัวเองให้ได้เท่าๆกับคนอื่นครับ
เออ เออ อย่างอย่างพี่จุงนี่ก็หลายเวทีเหมือนกันนะเรา
ครับผม
กับการประกวดเป็นไงบ้าง
เอ่อ
รีมายกับชีความรู้สึกไหม
เอ่อรู้สึกว่ารู้สึกดีมากกว่าครับผมเพราะจริงๆแล้วคือนอกจากการแบบเอ่อพัฒนาตัวเองแล้ว โอกาสก็สำคัญ ต่อให้เรามีความสามารถมากพอต่อให้เรามีหน้าตาที่ดีแต่ว่าโอกาสที่เราต้องใช้ในวันนั้นก็ไม่
ไป
อ่ะซานต้าลูก
อ่ะ ซานต้าเราไม่เคยยอมย่อท้อเลยกับความพยายามในการเดินทางบนเส้นทางนี้
ครับ อืมก็วันนี้ครับเหมือนได้มาเติมไฟด้วยครับส่วนหนึ่งรู้สึกว่าเออพอได้มาเห็นบรรยากาศเก่าๆที่แบบคิดถึงอะไรเงี้ยก็เหมือนได้เติมไฟ
เออ เออ
กลับไปคิดถึงความรู้สึกช่วงแรก ๆ ที่เราประกวดกัน ช่วงนั้นก็ตื่นเต้นมากๆครับ รู้สึกดีมากๆครับ
อ่าสาว
อ่ะแซง พี่แล้วก็เพิ่งผ่านเวทีเหมือนกัน
เออ
อ่าก็รู้สึกเหมือนได้กลับไปอยู่ในช่วงเวลาตรงนั้นอีกครั้ง
เออ
มันแบบว่ามันดีใจมากที่แบบได้มาเป็นรุ่นพี่แล้วอย่างเงี้ยก็คืออยากให้ทุกคนแบบว่าลองสมัครกันเข้ามาดูนะคะ
ได้มาเป็นรุ่นพี่แล้วเนาะ
แบบว่ามั่นใจมั่นใจเยอะๆเลย
เอออ่ะรีมาครับ
ค่ะหนูก็จริงๆผ่านการประกวดมาหลายที่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วหนูว่าที่นี่เหมือน remind ตัวเองกลับไปตอนนั้นเลยที่แบบเราตั้งใจที่จะสมัครแบบว่าสมัครรายการเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีความมุ่งมั่นมากก็อยากให้คนที่มี passion เนอะแบบสมัครเข้ามาได้เลยแบบไม่ต้องกลัวอะไร
อ่ะค่ะพี่ลูก
ค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากเห็นแล้วว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ อยากเห็นว่าทุกคนจะปล่อยของยังไง ก็มาสมัครกันเยอะๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย
เอแคร์ลูก
ค่ะของหนูก็รู้สึกว่าพวกเราก็ยังใหม่มากๆอยู่เลยเนาะ แล้วยิ่งคนที่จะเข้ามาใหม่ เราเข้าใจความรู้สึกของทุกคนมากๆว่ามันตื่นเต้นขนาดไหน ก็ต้องสมัครเข้ามากันเยอะๆนะคะ ที่ช่องทาง
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม ที วี POCKY IDOL
ใช่ค่ะ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามากันเยอะๆนะคะ
สี่หาตัวแทนสักหนึ่งแล้วกันลูกเชิญเชิญชวน
ค่ะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยกล้าที่จะสแกนก่อนเลยก็ได้อย่างแรก ลองดูก่อนว่าข้างในเป็นยังไงยังไม่ต้องกลัว แล้วลองไปอ่านกันลองไปกรอกดูนะคะ ก็กล้าๆนะคะ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าจริงๆอ่ะพวกเราทุกคนก็เคยผ่าน moment อะไรอย่างนี้มากันเกือบทุกคนเลย ซึ่งรู้สึกว่าโอเค ครั้งแรกอาจจะกลัวแต่ว่า พอเราได้ลองทำแล้วเนี่ย อาจจะไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดก็ได้ เพราะฉะนั้นก็
เราหกคนขอเป็นแบบตัวแทนของคนที่ทำตามความฝันเหมือนกันอยากจะชวนทุกคนที่มีความฝันมาสมัคร
ใช่ อืม
อ่าพี่พี่ปันขอเคล็ดลับในการเตรียมตัวหน่อยถ้าจะกลับมาเข้าโปรเจกต์นี้
โอ้จริงๆแล้วเคล็ดลับการเตรียมตัวก็อย่างแรกเลยคือก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมผมก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วการเข้ามาคือมันก็จะได้ทำกิจกรรมหลายอย่างมากมายครับผมแต่ว่าเชื่อว่าสนุกแน่นอน ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาสมัครแล้วก็ประกวดกันนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่กล้าแสดงออกหรืออาจจะเขินหรือก็มาก็ได้ครับผมเพราะว่าผมเป็นหัวหน้าอย่างผมก็เป็นคนไม่กล้าแสดงออกเหมือนกัน เจอกล้องก็ตื่นเต้นทุกรอบครับผมใช่แต่ว่าพอเรามาอยู่เราได้พัฒนาฝึกฝนแล้วก็จะพร้อมสำหรับ
ตอนนี้ปัญหาคือแสดงออกมากเกินไปพยายามลดอยู่ครับ
ใช่ครับอย่างจุงนี่แสดงออกมาก
จริงครับ
เลยอ่า
อ่ะน้องๆเฟลิสค่ะเป็นไงบ้างคะเออเขาเรียกอะไรนะชำนาญเวทีหรือยังเพราะออกมางานแล้วลูก
ค่ะ โอ้ย
ออกออกขึ้นเวทีบ่อยเหลือเกิน
ยังยังยัง
ตื่นเต้นอยู่เลย
ยังตื่นเต้นเหมือนครั้งแรกอยู่เลย ใช่
เหมือนพวกเรายังใหม่มากๆด้วยค่ะก็รอน้องๆพี่ๆทุกคนสมัครเข้ามามาเป็นแบบเจนใหม่ๆของพวกเรา
ใช่ ใช่
แต่ถือว่าชำนาญเวทีแล้วไหมเพราะว่าเวลาขึ้นเวทีหลาย
เออค่ะ
ๆ เวทีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เรียกได้ว่าเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆดีกว่า
นี่ ใช่ไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ พวกเรายังคิวว่างอยู่นะคะถ้าใครสนใจนะคะติดต่อได้นะคะ
ๆอืม ค่ะ
Felix Official นะคะ
ค่ะ
ชวนเฟลิสไปเก็บประสบการณ์ได้เยอะๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
พวกเราอยากเจอทุกคนเยอะๆค่ะ
เอ๊ะเห็นแว่วๆมาว่ามีซิงเกิลสอง
ยังหรือเปล่
เมื่อไหร่หรอ
เฮ้ยแววจากไหน
าไม่รู้
เมื่อไหร่ไม่รู้ค่
หนูไม่รู้
จากไหนอ่ะ
ะ
เพราะเพลงแรกประสบความสำเร็จแล้วไงเพลงที่สองมันก็ต้องรีบตามมานะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หวังว่าเราจะมีเพลงที่สองเร็วๆนี้ค่ะรอติดตามกันนะคะ
อ่า
เอออ่ะถ้าเป็นเพลงถ้าเป็น part เพลงที่สองอยากเป็นแบบไหนแนวไหน
ก็ต้องรอติดตามดูนะคะ
ต้องรอติดตา ม
ช้าหรือเร็วดี
เอออยากเป็นช้าหรือเร็วดีลูก
ไม่รู้สิ หรือกลางๆ
ยากแล้ว
หรือช้าๆ หรือเร็วๆ ไม่รู้ค่ะ
ไม่แน่ใจเลย
เอาแบบความอยากละกันอยากทำอะไรที่
แตกต่างจากเพลงเดบิว
ใช่
อ้า
ค่ะ
เราเราเตรียมตัวกันยังไงครับแบบซิงเกิลที่สอง มีมีมีส่วนไหมมีส่วนไหมในการเสนอความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พวกเราพวกเราซ้อมกันทุกวันอยู่แล้วเนาะ
ใช่
เราซ้อมกันเรื่อยๆอยู่แล้ว ก็พัฒนา skill กันไปค่ะ
ไป
รอว่าเราจะมี
เรื่อย
task ใหม่ๆอะไรที่ได้ทำบ้าง
ๆใช่
หลอกถามเด็กมาก
ตอนนี้ก็กวาดใจแม่ๆทุก
เดี๋ยวจะหลอกนี่คือหลอกถามน้องว่า
จริงอ่ะหนูอ่ะ
แต่หนูไม่ตอบหรอก
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แล้วฝั่งนู้นรอลุ้นนะ
หนูไม่หลุดหรอก ไม่หลุดไม่หลุด
ช่วยด้วย
เกี่ยวแล้วเนาะเกี่ยวแล้วเนาะ แล้วมีเราแบบ เพิ่มขึ้นเยอะมากแค่ไหนแล้วลูกได้คุยกับแฟนๆแม่ๆบ้างไหม
อ่าก็เราติดตามเอ่อ feedback ตลอดทุกครั้งที่เราออ่กงาน
ใช
หรือว่าทุกครั้งที่เราลงอะไรต่างๆในโซเชียลมีเดียเราแบบดีใจมากๆกับทุก feedback นะคะของทุกคนเลย appreciate มากๆเลย ก็หวังว่าจะมีหมัมมี่เพิ่มนะคะ
กระแสเพลงแรกมันเกือบจะแตะล้านแล้ว เราเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเรา
หวังว่าจะแตะล้าน
เร็วๆนี้
ถ้าแตะล้านจะได้เห็นอะไร
เออ เออมี challenge พิเศษไหมตั้งแต่ล้านแล้วอ่ะ
เฮ้ยตะกี้แอบแบบคิดว่าอยากชวนแบบผู้ใหญ่สักคนหนึ่งมาเต้นด้วยกัน
เฮ้ย
เป็นตัว secret ค่ะก็ถ้าใครอยากเห็นก็ช่วยไปเติมแนวให้ถึงล้านวิวกันด้วยนะคะ
ในมาที่แบบเห็นพี่ๆเขาโชว์พี่ๆเขาแบบมีเพลงพวกเรา
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดมาก
จริงๆสู้น้องๆไม่ได้หรอกครับคือ
ไม่เลย
น้องๆแบบดีมากๆเลยใช่น้องๆแบบตั้งใจซ้อมมากที่แบบขอบคุณมากพี่ครับ
ไม่ส่วนหนึ่งเราได้คำแนะนำดีมากๆด้วยจากพี่ๆอย่างเช่น
จริงๆเราต้องแอบแอบเก็บ
น้องเขาพูดมาขนาดนี้แล้วรับหน่อยรับหน่อย
รับหน่อยรับหน่อย
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
เออ
มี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 คนไหนให้ความพิเศษนะแบบหมายถึงว่าแนะนำนู่นนี่นั่น
ใช่พี่วีเคยมาโค้ช
ใช่
ไม่แต่ตอนนั้นเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าน้องๆมีความสามารถเยอะมากเต้นเก่งกันทุกคนร้องเพลงดีกันทุกคนยิ่งตอนเอาเพลง Sadistic ไปร้องอ่ะอยากจะเอาเพลงที่ร้องไปเลย
เฮ้ย
ต้องไปแล้ว
แต่หลายคนก็อยากเห็นแบบสองวงรวม
อะไรนะครับ
โชว์นะเออ
มา collab กันบ้างไหม
อ๋อเชิญพี่ๆเขามาเหมียว
บอกบอกคนชื่อแกงส้มดู
ค่ะ
คนที่แกงส้ม
เคเอสแกงส้มดู
แต่แต่เจสเปอร์นี่ก็ฮอตอยู่เรื่อยเลยนะเจสเปอร์นี่ฮอตมาก
โอ้ถ้าไม่ฮอตแซนต้าจะเหงาเยอะขนาดนี้
ยอมยอม
เพลงที่สอง
ซิงเกิลที่สอง
เราก็ฟังไม่ไหวเหมือนกัน
ครับผมครับผมก็ขอบคุณสำหรับกระแสตอบรับนะครับสำหรับที่ติดตามครับใช่ก็ล่าสุดเพิ่งจะสี่ล้านวิวไปขอบคุณทุกคนมากเลยใช่แล้ววันนี้ก็มีคนให้กำลังใจพวกเราทุกคนเยอะมากก็แบบตื่นเต้นจริงๆตอนนี้ก็ตื่นเต้น
ทำไมทำไมท่าเต้น perform มันยากจังบนเวที
มันยาก
เออท่าเต้นมันยากจัง
ยังไง
ยากมากเลยค่ะ
น้องๆเต้นได้
เอาจริงๆอะเรามี challenge ด้วยนะครับผม
เรา
ท้าทุกคนให้เต้นเอ่อ solo dance ของพวกเรา
โอ้โห
ครับก็จริงๆมันไม่ได้ยาก
รู้กับพอทน solo dance พอเลย
เต้นในขอส่งเราพิมพ์เข้าประกวด
ใช่ค่ะเราส่งตัวแทน
เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องเต้นให้เก่งอย่างใครค่ะ
อ่า
แค่เต้น
เรา
เรา
เราจะทำไหว
แต่แต่เรายังไหวกันเนาะ
ไหวค่ะ
ไหวยังไหว
แต่แต่พี่ถามนิดนึงคิววงได้ไหมคิววงยากไหมได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าวงวงเราหาคิวยาก
วงนู้นหรือเปล่า
วงเราแหละกว่ากว่าจะรวมตัวกันได้
ไม่ยากครับถ้ายากจะได้มาอันนี้เหรอ
ผู้จัดการจะปล่อยคิวไหมครับ
แค่ POCKY ก็ไม่มานะครับ
ผู้จัดการส่วนตัวเขามาคุม
เนี่ยผมว่าจริงๆพวกนี้ช่วงนี้พวกเราก็ออกงานเรื่องแบบ
ใช่ใช่ผมรู้สึกว่าเดือนนี้เจอกันเยอะเป็นพิเศษ
ใช่
ก็เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่
ที่สามนิดนึง
อ่ะซิงเกิลที่สามบ้างแล้วกัน
เออจะมาได้ยังจะมาได้ยัง
ใกล้ยัง
ที่สาม
โอ้ยเตรียมติดตามได้เลยฮะ
เออ
ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน
ดับฝันมากเลยอ่ะ
ดับฝันอ่ะ
อะไรนะ
ดับฝันอ่ะ
ดับฝันรอซิงเกิลที่สามของเจส
เอาดับฝันไปก่อนนะผมดับฝันไปก่อนไปนอนฝันใหม่ที่หลัง
เออซิงเกิลที่สามเอาเพลงช้าลงหน่อยได้ไหม
อะไรนะครับ
เพลงซิงเกิลที่สามช้าลงหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวต้องรอติดตามดีกว่าคุยกันอยู่เหมือนกันครับว่าอยากได้เพลงประมาณไหนแนวไหนอย่างเงี้ย
อันนี้ผมจะไม่พูดเยอะให้เดี๋ยวพูดดีกว่า จะเผลอแบบหลุดผมยิ่งมากที่อยู่ได้
จริงๆคุยคุยกันอยู่นะคุยคุยกับทีมทำเพลงกันอยู่ว่าจะเอาเพลงประมาณไหนแล้วก็คุยคุยกับน้องทั้งสี่คน สี่คนก็คุยกันเหมือนกันว่าแบบเอออยากอยากได้เพลงประมาณไหนอยากให้เต้นยากไหมหรือว่าอะไรยังไงประมาณนี้ แม่ทำหน้าตาเหมือนไม่เชื่อ
แล้วพอคุยไปเขาโอเคไหมเออสิ่งที่เราเสนอไปเขาโอเคไหม
อะไรนะครับ
พี่พี่แกเขาโอเคไหมเวลาเราเสนออะไรไป
ยังไม่ได้คุยกันครับแบบว่ายังไม่ได้รับ feedback จากพี่แกง
แกงอ่า
แต่เราแบบส่งอะไร information ไปแล้วว่าเรา
ใช่
เรามีคุยกันไปบ้างแล้ว
มี reference อะไรอย่างเงี้ย
ก็รอกันไปเนาะรอกันไปเรื่อย
ปีนี้ได้ฟังไหมปีนี้ได้ฟังไหม
ๆไม่ยอมไม่ยอม
อันนี้ที่พี่ถามว่าจะทำเพลงหรือว่าความหมายจะทำเพลงทันไหมหรือว่าจะมีเวลามาซ้อมกันไหม
เออประมาณนั้น
เอางี้จะได้ฟังไหมเออ
อ๋อได้ฟังแน่นอนครับผมโดยเฉพาะ Sadistic กับ Take Off นะครับฟังได้เลยตอนนี้นะครับที่ไลฟ์
ยูทูบไลเซอร์
อ๋อ
ไลเซอร์
โอเคขอบคุณครับ